โมเมนต์น่ารักจองแฮอินจีซู BLACKPINK โพสต์ภาพเบื้องหลังซีรีส์ Snoop Drop แท็กให้เครดิตกันบนไอจีเรือแล่นอีกแล้ว จีซูจองแฮอินหวานฉ่ำนอกจอจนติดเทรนด์สาดความหวานกันไม่มีแผ่วจริงๆ สำหรับคู่พระนางซีรีส์ Snoop Drop อย่างคิมจีซู จีซู BLACKPINK และนักแสดงหนุ่มจองแฮอิน ที่ตอนนี้กระแสซีรีส์กำลังมาแรงกวาดเรตติ้งปังๆ แม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสแอนตี้ถูกกล่าวหาว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์จนเกือบไม่ได้ออนแอร์ ล่าสุดทำเอาแฟนๆซีรีส์ฟินจิกหมอนกรี๊ดกราดสนั่นโซเชียลหลังเห็นภาพหวานหวานของคู่จีซูจองแฮอินกับโมเมนต์นอกจอสุดน่ารักสลับกันถ่ายรูปสุดแฮปปี้ พร้อมต่างฝ่ายต่างแท็กหากันอีกด้วย งานนี้ส่งผลให้แฮชแท็กให้ซูพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว หลายคนต่างลุ้นต่างเชียร์จากคู่รักในจอให้กลายเป็นคู่รักนอกจอกันเพียบ งานนี้จะฟินกันแค่ไหนลองไปส่องกันเต็มๆเลยจ้า